แอม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ศูนย์บริการบำบัดสุขบำรุงทุกข์โดย fifty-twohz สำหรับผู้ชมท่านใดเนี่ยที่มีความสุขในชีวิตมากจนเกินไปแล้วว่างเว้นจากความทุกข์มันเนิ่นนาน คุณมาดูถูกคลิปแล้วยินดีด้วยคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม The Baby in Yellow นะคะ part ที่สามนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์ค่ะกับน้องกระต่ายนะคะแล้วก็ขวดนม ซึ่ง เอ้ย เฮ้ย เอา เอาลิฟต์ <laughs> ลิฟต์ เดี๋ยว เราคือเราอยู่ในลิฟต์เนี่ยกับกระต่ายตัวหนึ่ง ค่อนข้างที่จะทรหดอดสูมาก สรุป อ้าว ลิฟต์พังค่ะ ลิฟต์พังเราเข้ามากับน้องกระต่ายแค่ครั้งเดียวลิฟต์พังเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะ เรายังงัดลิฟต์ได้อยู่ น้องกระต่าย วิ่งออกไปแล้วทำไม ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยนะคะ ในวันร้ายๆเนี่ยก็ยังมีเรื่องดีๆ เรื่องหนึ่งนั้นก็คือเราได้วิญญาณน้องแมวมาอีกหนึ่งตัวนะคะ รวมทั้งหมดเป็นเจ็ดตัวแล้วนะคะในตอนนี้ แต่ลิฟต์พังหนักมากนะ ประตูนี้เปิดไม่ได้ ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องตามกระต่ายสีขาวไปนะคะ เอ่อเดี๋ยวเนี่ยมินขอเช็คก่อนนะคะว่ามีประตูไหนเนี่ยสามารถเปิดได้บ้างห้าศูนย์สองล็อก ห้าศูนย์สามล็อกพี่บอกนะว่าล็อกทุกห้องมีจดหมายแต่ว่ากดไม่ได้เนี่ย โอเคล็อกทุกห้องนั่นหมายความว่าเราต้องตามน้องกระต่ายไปเนาะ แต่ขอแวะเช็คต่อนะคะเผื่อแบบว่ามันมี puzzle ให้เราแก้เอ้ยนี่ไง น้องกระต่ายเดี๋ยวนะมินขอเช็คก่อนนะคะว่าห้องนี้ไปได้ไหมห้องนี้ไปไม่ได้ งั้นเราอ้าว แล้วเราจะไปอย่างไรนี้ คือตอนนี้นะคะเหมือนว่าน้อง Baby in Black เอากุญแจไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปจับน้อง แต่ <laughs> หนีทำไมอ่ะ หนีทำไม โอเค เหมือนว่าเราอาจจะต้องแก้ puzzle บางอย่าง เดี๋ยวเราขอหาน้องต่ออีกสักหน่อยนะคะเผื่อว่าอุ้ยกระจกแตกด้วยก๊อกน้ำเปิดได้อ่ะเปิดทิ้งไว้เลยละกัน <laughs> เปิดทิ้งไว้เลยแล้วกันเนี่ยเอิมชักโครกเปิดได้น้ำใสเหมือนเดิม อืม ดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะจะไม่มีอะไรให้เราเก็บแล้ว แต่เหมือนว่าไอ้หน้าประตูนี้น่าสงสัยสุดแล้วนะคะเหมือนว่ามันจะมีอะไรที่เราสามารถเอาไปแก้ puzzle ได้ อ้าว ไม่ได้ วิมีดวงตาอะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่งมินก็ไม่ทราบนะคะว่ามันคืออะไร มีแผ่นเสียงรางวัลของเกียที่สุด รางวัลสำหรับอัลบั้มเปิดตัวยอดเยี่ยม รางวัลสำหรับดาวรุ่ง แล้วก็รางวัลถูกแขวนกลับด้านนะคะเอียงคอเพื่ออ่าน รองชนะเลิศ ใช้สีในดนตรีดีเด่น มีรางวัลที่แย่แท้รางวัลเดียวน้อง เดี๋ยว หายไปอีกแล้ว แล้วเมื่อไหร่เนี่ยเราจะจับตัวน้องมาได้เนี่ยเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้กุญแจเพื่อที่จะได้ตามน้องกระต่ายไปได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมิ้นจะค่อยๆทยอยแก้ puzzle ไปเรื่อยๆเนี่ย เปียโนต้องการโน้ตนะคะโน้ตดนตรี ที่นี่มีแมวให้เก็บไหม ไม่มีแต่ว่ามีโน้ตเพลงค่ะ มีโน้ตเพลงอันนึง กีตาร์โอ้โหพังมากควรทิ้งควรทิ้งอย่างยิ่ง มีกระต่าย มีอะไรอีกไหมเนาะไม่น่ามีนะคะมินว่าเราน่าจะต้องอุ๊ยอันนี้คืออะไรโฮ้ยคิดว่าโน้ตเพลงมาหลอกกันแบบนี้มันเจ็บใจยิ่งนัก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆอุ๊ยแมว เราได้แมวมาอีกตัวนึงนะคะเป็นแปดตัว ไม่คิดว่าเราจะเจอแมวถึงสองตัวด้วยกันนะคะตั้งแต่หน้าลิฟต์แล้วก็มายังห้องนี้ค่อนข้างปลื้มปิติ มีกีตาร์นะคะอีกอันนึงวิมีแผ่นเสียงนะคะ ซึ่งเราสามารถวางบันทึกได้นะ เราวางบันทึกได้ดีเลย มิ้น มิ้นอุ๊ยตอนแรกมิ้นคิดว่าน้องนั่งอยู่ตรงนี้นะคะแต่คือไม่มีเลย แต่ว่ามีแผ่นเสียงอีกอันนึง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรงั้นมิ้นวางไว้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ โน้ตเราได้โน้ตมาหนึ่งอัน ปิดเพลงดีกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> เผื่อเผื่อไว้นะคะค่อนข้างหวาดระแวงนิดนึง เอ่อเฮ้ยอันนี้โน้ตเพลง ใช่แน่นอนมาคิงส์ขนาดนี้โล่งอกนะคะเราได้โน้ตเพลงมาอีกหนึ่งแล้วอุ้ยน้องหนีอีกแล้ว มินว่าเราน่าจะต้องอุ้ยแผ่นเสียงได้มาอีกแผ่นหนึ่งนะคะมินว่าเราน่าจะต้องหาโน้ตเพลงเนี่ยให้เจอทุกอัน เราถึงจะ <laughs> มินโยนแก้วทำไม เราถึงจะเอ่มแก้ puzzle นี้ได้เนี่ย แล้วก็อาจจะได้กุญแจคืนมาจากน้อง Baby in Black ด้วยเนี่ย ถือกุญแจสีเขียว แล้วนั่งอยู่บนตู้เย็น มีแตงโมอยู่ในตู้เย็น แล้วก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ใช้ทำอะไร งั้นก็ปิดตู้เย็นเลยแล้วกัน เดี๋ยวเด้อ นี่มันเครื่องปิ้งขนมปังนี่นา แต่ก็เหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถหยิบจับอะไรได้เลยนะคะ นอกจากการเปิดเตาอบ โอเค มินว่ามันควรค่าแก่เวลา เฮ้ย แบบนี้สิ แบบนี้แหละที่มินต้องการ เราได้โน้ตเพลงมาอีกหนึ่งอันแล้วเดียเฮ้ยเล่นได้เลยเหรอ งั้นเล่นเลยละกัน แหมมีมานั่งฟังนะแบบนี้ คนเขาตามหาตั้งนาน เพราะไหมล่ะ อ้าว กระเด็นได้อย่างไร เอ้ย ตรงนี้มีปุ่มให้เรากดสวิตช์ สวิตช์ความลับ อ้าว น้องหายไปแล้ว หายไปพร้อมกับกุญแจ หายไปพร้อมกับกุญแจ น้องเดียว โอเคค่ะ เราต้องเข้าไปในนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากเข้าไปเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นที่ที่ค่อนข้างแบบว่าแคบพอสมควร โอเค เราจะพยายามฝืนใจเนี่ยเดินเข้าไป แต่มันมืดมากเลยนะ เอ้ย ตรงนี้ยืนได้แล้วนะคะ มีเดี๋ยวขอนั่งแป๊บหนึ่งนะคะ ดูว่ามีอะไรให้เราหยิบจับอีกหรือไม่ มีค้อน มีเครื่องมือเยอะมาก มีประแจด้วย มีหนังสือ แต่ว่าหนังสือหยิบจับอะไรไม่ได้เนี่ย มี <laughs> มีหยักใยคุณแม่ เอิ่ม ต้องพังเข้าไป อ่ะ ค้อนมาเลยแล้วกัน ทุบค่ะ เราน่าจะต้องเข้าไปเอาอะไรสักอย่างตรงนั้นนะคะ คิดว่า มัน มัน มันคืออะไรนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราทุบไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรามองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มิ้น มิ้นว่านะ ถ้าเดินเข้าไป มัน อาจจะต้องมีสักช็อต <laughs> ที่อาจจะโดน ว้าว ว้าว แต่ว่ามีอันนี้ด้วยนะคะ มี เอ่อ รอยปากกา รอยดินสอ รอยสี รอยอะไรสักอย่างเนี่ย ขีด เขียนแบบเต็มหน้ากระดาษทุกแผ่นเลย แล้วก็ข้างหน้านั้นมีสัญลักษณ์ของน้องเบบี้ด้วยเนี่ย มินเดินหนืดมากนะคะ ตรงเนี้ยเดินแบบเข้าไปใกล้ยากมาก อุ๊ย ได้แผ่นเสียง พระเจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้า เราได้แผ่นเสียงสีเหลืองมา อาจจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่พอสมควรเลยนะคะ สำหรับการที่เราได้แผ่นเสียงนี้มา เพราะว่ามันอาจจะนำพาเราไปสู่พัซเซิลต่อไปได้อย่างง่ายดาย ต่อมาเนี่ยเราก็จะต้องฟังบันทึกของพิกแมน น้องก็มาฟังด้วยงั้น <laughs> เราหลอยกุญแจมาจากน้อง Baby Black เรียบร้อยแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่น้องงอแง น้องงอแงแล้วเนี่ย ขอโทษนะ เดี๋ยวกลับมารับนะจ๊ะ ขอไปหาน้องกระต่ายก่อนสักครู่หนึ่ง เอ่อ โอเค น้องกระต่ายเนี่ยเข้าห้องนี้ไป โอเค เราได้กุญแจมาและไขเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอไปดูน้องนิดนึงนะคะว่าเราสามารถอุ้มน้องมาด้วยได้หรือไม่ เพราะว่าน้องยังเป็นเด็กอยู่เลยเนี่ย เราไม่ควรทิ้งให้เด็กอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเราจะพาน้องมาด้วยเนี่ย น้อง เฮ้ย น้องไม่ลองแล้วนี่นา งั้นอุ้มมาด้วยเลยแล้วกันเนาะ ไป ไปด้วยกัน มีลิฟต์อยู่ข้างหน้านะคะ <sighs> เรากำลังจะไปหา อ้าว อ้าว หายไปแล้ว ประตูล็อก โอ้ ล็อกหมดเลย เอ้ยนี่เปิดได้ หมายความว่าอย่างไร เดี๋ยวนะ เอิมลิฟต์เรียกลิฟต์ไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องไปฝั่งนี้ อ๋อ โอเค เข้าใจละ น้อง Baby in Yellow หายไปแล้วนะคะ แล้วก็มีขนของน้องกระต่ายเนี่ย ผ่านห้องนี้มา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเดินตามไปเรื่อยๆ เอ่อไม่น่าไม่น่ามีอะไรให้มินเก็บแล้วเนาะเฮ้ยอันนี้คล้ายๆกับ puzzle เลยนะคะไม่รู้ว่าเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง เพราะฉะนั้นแล้วเราไปต่อกันก่อนเลยก็ได้เนาะ เพื่อแบบว่ามี puzzle อยู่ข้างหน้าเราอาจจะสามารถที่จะเดินย้อนนะคะกลับมาดูได้นะคะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันหรือไม่เฮ้ยน้องอุ้มอุ้มกระต่ายอยู่นะคะสวัสดีจ้า เปิดประตูให้หน่อยได้ ได้ไหม ไม่ต้องแล้วก็ได้ <laughs> ประตูไม่ต้องเปิดให้กันแล้วก็ได้ ถ้าจะเป็นเช่นนี้ ตกใจนะคะรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ข้างหน้า ไฟดับ ว้าว ไฟดับ เราน่าจะต้องสำรวจกล่องฟิวนะ ห้ามลืม Don't forget เฮ้ยมีรหัสของอะไรสักอย่างนะคะสี่สาม รหัสของอะไรสักอย่าง ตอนนี้นะคะมินกำลังเสาะหาน้องแมวนะคะวิญญาณแมวเพื่อที่เราจะได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณนะคะในตัวของน้อง Baby in Black ได้ มีประแจโอ้ยอันนี้เราต้องใส่รหัสปลดล็อก สี่หลัก ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าสองหลักแรกเนี่ยคืออะไร แต่ว่าเราไม่รู้ว่าหลักที่เหลือคืออะไร มีขนมด้วย ขนมขบเคี้ยวนะคะ เราสามารถเอาไปให้น้อง Baby in Black ได้ไหมเฮ้ยตู้นี้มินว่า มินว่านะมันน่าจะ เอ๊ะ สักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้มินกำลังสับสนอุ้ยแมว ขอบคุณมาก ขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับวิญญาณแมวนี้ มีไขควง มีค้อน อ้อย นี่ไงฟิวพุโทเอ๋ยหาตั้งนาน เราได้ฟิวมาแล้วนะคะ โอเค เหมือนว่าเราน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างนะคะกับแผงไฟฟ้าพวกนี้ อุ๊ย อ้าว ช็อต <laughs> ช็อต จงระวัง โอเค เราต้องระวังนะคะ เราต้องเอาฟิวไปใส่ฝั่งไหนเนาะฝั่งนี้ โอเค ใส่ฟิวเข้าไป เรียบร้อยค่ะเหลืออีกอันนึง ฟิว เรื่องมันค่อนข้างที่จะกล้วย หรืออาจจะไม่กล้วย ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้ ทำไมใส่ไม่ได้ อ๋อ มันเป็นคนละสีกันนะคะ ฝั่งนี้สีฟ้าอีกฝั่งหนึ่งสีชมพู โอเค เราจะต้องไปหาสีชมพูนะคะ มินรู้สึกว่าสีชมพูเนี่ยมันน่าจะอยู่ไอ้ฝั่งซ้ายมือนี้หรือเปล่านะคะ ประตูตู้ล็อกเกอร์นี้ อ้าว เปิดได้ เพิ่งรู้ว่าเปิดได้เราได้รหัสสองตัวหลังมาแล้วนะคะ หลังจากที่ใช้เวลาไปค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียว สี่ สาม หนึ่ง และเจ็ด โอเค เราเปิดสิ่งนี้ได้แล้ว แต่ว่าไม่รู้นะคะว่าใช้ทำอะไร เอิ่ม โอเค เดี๋ยวเราไปแก้ puzzle กันต่อเลยก็ได้ มันอาจจะเป็นสิ่งสำคัญเนี่ยสำหรับการแก้ไข puzzle ในครั้งนี้ อันนี้เอ้ย อันนี้เหมือนมีฟิวส์สีชมพูอยู่เลย เราโอ้ยต้องใส่เหรียญก่อนนะคะ ต้องหยอดเหรียญ ว่าแต่ว่าเราจะไปเอาเหรียญพวกนั้นมาจากที่ใด ที่พื้นก็ไม่น่ามี ในตู้ <laughs> แล้วมิ้นไปหาพื้นที่โดยรอบมาตั้งนานสรุปคืออยู่ในตู้ล็อกเกอร์นะคะ ซี สอง เราได้ฟิวส์สีชมพูมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โอเค เดี๋ยวมิ้นจะเอาฟิวส์สีชมพูนี้นะคะไปใส่ฝั่งขวามือ แล้วเราก็จะได้ไปยัง puzzle ต่อไป เดี๋ยว โอ้ย คือไม่ให้มินผ่านแบบง่ายๆเลยใช่หรือไม่ น้อง Baby in Yellow ขอร้อง ขอร้องเลย ให้ผ่านไปเถอะไม่เป็นไร ใส่กลับเข้าไปใหม่เนี่ย yes ได้ไหม ฝั่งขวา น้องไม่ให้เราแก้ puzzle นี้ได้จริงๆ นั่งอยู่ตรงนี้เลย อย่าไปไหน โอเค หยิบเหรียญและหยอดเข้าไปในตู้ จากนั้นก็กด ซี สอง และเอาฟิวส์สีชมพูออกมานะคะ อีกครั้งหนึ่งหยุดเลย <laughs> อย่าขยับ ขยับหรือเปล่า ห้ามก้าวออกมาจากเส้นขอบตรงนั้นแม้แต่ก้าวเดียว อย่าแม้แต่จะคิดที่จะก้าวขาเล็กๆป้อมๆนั้นออกมา โอเค มินจะเอาฟิวส์นะคะไปใส่อีกรอบนึงนะคะทางฝั่งขวามือ ได้ไหม โอเค ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ เห็นแวบๆนะคะฝั่งซ้าย โอเค ต้องการอะไรบอกมา หรือว่า เอ้ย หรือว่าเราต้องเอาขนมให้น้องกินหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันคือขนมหรือว่าอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นขนมนะคะ เอ่อ มีห่อขนมห่อหนึ่งนะคะ ตกอยู่ตรงนี้ด้วย โอเค ให้น้องกินได้ พอใจหรือยัง ห่อเดียว ถ้ายัง หยุดน้องเนี่ยไม่ให้ขโมยฟิลโอเคน่าจะยังไม่พอใจ เพราะฉะนั้นแล้ว นั่งอยู่ตรงนั้นไปก่อน อสิ่งที่มินจะต้องทำณตอนนี้คือเอาฟิลไปใส่อีกสักรอบหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะได้พิสูจน์ว่าการที่น้องได้ลิ้มรสของขนมห่อสีฟ้าไปเนี่ยมันจะทำให้น้องเลิกแกล้งเราได้หรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เนี่ย เอ่องั้นก็เอาขนมไปให้หมดตู้เลยก็แล้วกันนะ ขนมหมดตู้แล้วพอใจหรือยัง น่าจะยังเอ้ยเดี๋ยวนะหรือว่าเราอุ๊ยขอโทษนะเหมือนว่าเราน่าจะต้องเอาน้อง ใส่ลงไปในนี้ อ้าวถูกด้วย <laughs> ถูกด้วยอันนี้เดานะคะหลังจากที่เราให้ของอร่อยแก่น้อง Baby in Black เนี่ยมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรโอเคคิดว่าตอนนี้เนี่ยมินน่าจะใส่ฟิลได้แล้วนะคะเพราะว่า ตามเนื้อเรื่องเนี่ยเราต้อง จับน้องเนี่ยใส่ลงไปในเขาเรียกว่าอะไรท่ออะไรสักอย่าง ซึ่งในชีวิตจริงแน่นอนว่าไม่ควรทำแบบนี้นะคะสำหรับบุคคลที่มีอายุน้อยกว่ามินอย่าทำเลยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งยวด น้องมองมาด้วยเนี่ย เอ่อโอเคเราไปได้แล้ว แล้วหรือเปล่า เฮ้ยอะไรอะ Don't leave อย่าไป อย่าไป อย่ากลัว ไม่ต้องกลัวนะ เฮ้ยคือถ้าแบบมาแบบปกติเราก็ไม่กลัวหรอกแต่น้องมาพร้อมกับแขนปลาหมึกแบบนี้ เราก็ค่อนข้างที่จะหวาดระแวงคิดมากไปหรือเปล่าหมอนิดนึง ขณะนี้มีตัวอักษรปรากฏขึ้นอยู่ตามกำแพงเต็มไปหมดเลยนะคะเอ้า ด่าว่าเราขี้ขลาดด้วยโอ้แม่เจ้า ไม่ต้องกลัวอย่าแต่ไม่ไม่ต้องกลัวอย่าขี้ขลาด สรุปจะด่าหรือว่าจะปลอบเอาสักอย่าง เอ่ออุ๊ยน้อง น้องอย่าไปเกาะแบบนั้นมันอันตราย เอาหายไปแล้ว แล้วพี่จะต้องเสียใจ หรือว่าอย่ามาเสียใจทีหลังอะไรแบบนี้เนี่ย เอ่อ มีลิฟต์เนี่ยให้เราไปโอเคงั้นมินคิดว่าตอนนี้เนี่ย เราน่าจะต้องพาน้องกระต่าย ตัวเล็กตัวนี้เนี่ยขึ้นลิฟต์ไป ใช่ไหม ใช่โอเคงั้นเรา ไปเลยก็แล้วกันเนาะ โอเค รอลิฟต์มาเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว what the heck เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เอ้ย โอเค ราตรีสวัสดิ์ กดเพื่อตื่น ตื่นก็ได้ มาอีกรอบนะคะ เหมือนว่าเราจะต้องกดลิฟต์ให้ทันหรอ แล้วมันจะทันยังไงอะ ลิฟต์ลงมาช้ามากเลยนะ ราตรีสวัสดิ์รอบที่สองนะคะ คือแบบลิฟต์ลงมาช้ามากเลย เรามินต้องทำยังไงนี้ ตอนนี้มินค่อนข้าง ค่อนข้างลนนะคะ ลนลานมาก ด้วยความที่น้อง Baby in Yellow เนี่ยมา ทางเรารวดเร็วเหลือเกิน มาทำให้ มินหวาดระแวง โอเค มาทางนี้ เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นว่าต้องมาทางนี้ โอเค อุ้ยน้องกระต่าย โอเค เราต้องตามน้องกระต่ายไปนะคะเฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนว่า น้องเบบี้เนี่ยน่าจะยังตามเรามาอยู่ มีกุญแจ กุญแจไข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 เฮ้ย กุญแจหายไปไหน กุญแจไขดิ ไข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 อะ ไขไม่ทัน ขออภัยนะคะ ไม่เป็นไร อีกสักรอบ <laughs> เราหลับหลับตื่นตื่นมาเปลี่ยนระยะเวลา หลายครั้งแล้ว เดี๋ยวนะ กุญแจ มินว่าเมื่อกี้มินทำกุญแจร่วงแน่เลยเนี่ย กดผิด โอเค ไขได้แล้ว เขายังตามมาอยู่ไหมไม่รู้นะคะ แต่ว่ามินปิดประตูไปก่อนเลยแล้วกัน ไม่ต้องกลัว ก็อย่าทำให้กลัวได้ไหมล่ะ เออ ขอแค่นี้ คือถ้าไม่ ถ้ามาแบบปกติจะไม่กลัวเลย แต่อันนี้มาแบบ <laughs> ค่อนข้าง ค่อนข้าง ตระหนกตกใจนะคะ เออสีแดง สีแดง โอเค ได้ไหม ได้ ในที่สุด ในที่สุดเราก็หนีออกมาได้หรือเปล่า เอ้า ยังตามมาอยู่อีกเหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ยังตามมาอยู่อีกเหรอ พอละมั้ง ไม่ต้องตามแล้วก็ได้ เรา เราต้องตาม มินต้องตามน้องกระต่ายไปนะคะ โอเค ปิด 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 ปิดลิฟต์เลยได้ไหม อย่าขอร้องอย่าตามมาได้โปรด รอดไหม รอดแล้วค่ะ <laughs> ทางออกอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวอยู่ที่นี่ตลอดไป อ๋อ เอาอย่างนี้นะ มินว่าเราอาจจะต้องตกลง กับน้อง Baby in Yellow สักนิดหนึ่งนะคะ ว่าถ้าไม่อยากให้เราทิ้งไปไหนก็อย่าทำให้เรากลัวแค่นั้น ถ้าอยากเล่นด้วยอ่ะก็มาแบบปกติดีกว่านะคะ เพราะว่าหัวใจจะวาย <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ควรค่าแก่การบอกลา เจอกันใหม่ part หน้า Have a great day ค่ะ